กูจะบอกพวกมึงสองคนว่าวันนี้กูจะพาพวกมึงสองคนอะมา
เออ
grand opening
แปลว่าอะไร
ฮะ
เปิดร้าน
ร้านแบบไหนอ่ะ
เป็นร้านยังไง
เป็นร้านยุค 90 บรรยากาศดีมาก
เออ
มึงเคย drink ไหม
ดิ้ง
เคยอยู่
มึงเคย drink ไหม
แบบดื่มนั่งชิวๆสบายๆใช่ไหม
อ้าว
ตายแล้วจะต้องมีแสงสีเสียงเป็นผับเป็นบาร์แต่ชีวิตที่ไม่เคยเที่ยวกลางคืนมาก่อนเลย
อะไรนะ
ครั้งแรกแล้วเนี่ยที่จะมาเที่ยวกลางคืนเนี่ย
มึงสาบานเดี๋ยวนี้
สาบานยังไง
ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคย
สาบานให้บ้านมึงไฟไหม้
เจ้าเขาอยู่ไม่ก็ไม่เจ้าของบ้านเขาเองมีดอก
อีดอกนี่มึงแต่งตัวเกินเที่ยวกลางคืนไหมอีนี่
อุ้ย
ก็เขาบอกว่าจะมาเที่ยวผับเที่ยวบาร์ก็ต้องแต่งตัวให้มันเข้ากันหน่อย
แต่ฉันนะพูดก็พูดนะเพราะพวกเราเนี่ยเคยเข้าแต่วัดแต่วาแต่ครั้งนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยและเป็นครั้งแรกเลยเป็นอะไรแบบ
เออ ใช่
นิมิตใหม่เลยอ่ะแล้วยิ่งมาเปิดร้านอ่ะ
โอ้ ย
เอาเป็นว่าคืนนี้กูพาพวกมึงมาสองคนเปิดหูเปิดตาในร้านนี้เลิศหรูอลังการเพราะว่าระบบไฟแสงสีเขาเพียบไปหมด
เออ เออ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูถามหน่อยไอ้ระบบไฟแสงสีไม่เท่าไหร่หรอก
ยังไง
ทำไม
เด็กเสิร์ฟผู้ชายเยอะไหม
เด็กเกิดยุคผู้ชาย30
เออ
คน
ว้ายตายแล้ว
หล่อๆแล้วเลิศทั้งนั้นเลยเดี๋ยว
เตรียมติ๊บมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวแจกติ๊บผู้ชายเลย
นี่ กูบอกเนี่ยวันนี้มาเปิดร้านให้เขา
แน่นอนอยู่แล้วแต่ฉันจะประเดิมคนแรกแล้วก็จะแจกทิปเด็กแบบ
แล้วร้านเนี่ยที่สำคัญคือกูวางระบบไฟแสงสีเขาทั้งหมด
ใครวางระบบไฟนะ
เดี๋ยว
กูวาง
วางระบบไฟแสงสีก่อนที่จะวางระบบอ่ะ
ไม่
มึงวางหน้ามึงให้ดีก่อนเถอะเดี๋ยว
หน้ากูไม่เท่าไหร่แต่ระบบเขาดีแล้วมึงอะเข้าไปในร้านทำให้ระบบเขาเสียหรือเปล่าอีนี่
นี่นะ
grand opening
อุ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย อะไร
เคลียร์ก่อน
ทำไม
ยังไงเนี่ย
ร้าน
เออ
90แล้วก็ ให้ฉัน
มาเปิดร้าน
มาเปิดร้าน
opening
Opening
นี่ฉันนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาจากจันทบุรีนะเพื่อมา grand opening และร้านเนี้ยนะ
สาบานดอกนั่งมาจากจันทบุรี
นั่งลงเอกมัยแล้วต่อวินมอเตอร์ไซค์มา
Grand opening
นี่แหละ
นี่เหรอเดี๋ยวเปิดร้าน
เปิดร้านไง
เออ
สรุปแล้ว
ก็เอาพวกมึงสองคนมาช่วยเปิดร้านเพราะนั้นอย่าอยู่เฉยเอาเก้าอี้ลงมาช่วยเขาเปิดร้าน
เออ
เป็นไอ้ดอก
เดี๋ยวพี่เจน
อะไรอะ
เปิดร้านจริงๆ
แกจะมานี่คือ ให้พวกฉันมาเปิดร้านหมายความว่าให้มาทำงานเนี่ยนะ
ช่วยยกเก้าอี้จัดลงจัดร้านเพราะว่าเปิดร้านจริงๆแต่แขกไม่มามึงต้องช่วย
ตาย
ยกเก้าอี้
เดี๋ยวร้านเปิดกี่โมง
ทุ่มหนึ่ง
ร้านเปิดทุ่มหนึ่งนี่กี่โมง
4:30
อีดา
ทำไม
ตายแล้วสภาพฉันแต่งตัวมาขนาดนี้นะมายกเก้าอี้เลยนะ
อะ อีเอ็ม
อย่าพูดมา
อย่าเฉย
ทำยังไง
ช่วยเขาจัด
จัดร้านเปิดร้านเปิดร้านทำถ้ามึงไม่ทำร้านเปิดไม่ได้เปิดเดี๋ยวนี้เลยทำเลยทำเลยยก
เปิดร้าน โอ้ยดีนะ โอเพนนิ่
Grand
ง
Grand opening
opening
โอ้ย
ยกกันไปนั่งโต๊ะไหนก็นั่งกันไป
ยกไปยกไปยกไป และคืนนี้ถ้าเกิดเด็กเสิร์ฟมาไม่ทันพวกมึงทั้งสองคนช่วยเสิร์ฟด้วยนะคะ
ว้ายเซอร์ไพรส์มาก
เสิร์ฟไป grand เพนนิ่ง
ยกสิ
ยกดิยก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 
ยืนดูที่อะไรเรามาช่วยยกสิ
มาสิมาช่วยกันยกสิ